ผ่านไปซอมแฮมเมอร์ แอโร่ผ่านมา timing ไม่ดีเท่าไหร่ก็ GH พลาดโอกาสสำคัญหรือเปล่าเว้ยสกีเวอร์กระชากไปโน่นครับคูโรครับเพราะว่าโดน stack ครับฟูรี่สไว เวนไล่คอย้ำต่อไปนี่ก็บอดี้บล็อกนะ GH อาจจะมีคน first blood แตกพ่ายก่อนหรือเปล่าคนแอโร่พลาดคนคนนี้ พอเจล็อกขาไว้แล้วก็ first blood ครับผมและแอโร่ยัดไปทำอะไรไม่ได้ฮะ วางแบบเมสในมุมแคบโดไทกาครับอ้าว เป็นทีม Liquid ครับผมได้ครับสุดๆแล้วสกิลกระชากขึ้นขอบไม่ติดครับคูโรฮะคำนวณผิดพลาดกันอีกครั้งครับผมแล้วก็เจ็บหนักกันหมดฮะเสียหายหลายแสนครับ คูโรมิราเคิลฮะ เรียกได้ว่าจัดหนักกันเกินครับ เกมก็ชนกันแล้ว อันนี้พิษก็ยิงมาแบบไม่หยุดครับใส่นั่นวีหาคอยฟ้า ผ่านไปสตอมแฮมเมอร์ม้วนมาฮะสวนเหมือนกันครับมิกกี้ โอเจล็อกคาไว้ บอดี้บล็อกไว้ GH เอามาตีสแต็กครับบูรี่สกิลก็กระชากมาฮะเอา ม้วนตีครับมิกกี้ผมแรงกันจัดครับแล้วก็เรียบร้อยเจอเชนเรียนแปะไปฮะมิราเคิลตายครับ คนเปียซ่า วางลมครับผมอัดหนักตอนนี้ครับคูโรตายผมส่วน GH ก็ไม่รอดฮะ หน้าตัวของมิราเคิลก็โดนบทหนักครับถอยแล้วเจอเลน3อย่างนี้เข้าไปครับ อยู่ยาก สตันครับและแอโร่นำล่องไปโดนเต็มหลัง ช็อคเวฟดึงปาดผ่านมาแล้วนี้เขาก็ ยังไงต่อโฟกด้วยได้ชนะเรียมตายเองครับมิราเคิลอีกละรอกฮะจะฆ่านั่นตัวของฝั่งไทกาให้ได้ฮะ ผมไม่ อัดเข้ากลางครับผม ดูซึมเลือดมา ก่อนฟ้าถอยครับผมวีฮาระเบิดเท้าไว้มิดเลนแตกไปส่วนมิกกี้ก็จัดการคุโรกี้ครับด้านบน และด้านโดของไวเปอร์มีล็อตออฟเอตอสครับตรงนี้ว่าไงเจอกันระหว่างทางเบสแลมไถเข้ามามี GH ครับผม กับนั้นไทยอยู่ครับแล้วไทยกาตัวแตกไปพิษยัดลงมาย้ำต่อไวเปอร์สไตล์ แต่นี้ฟอร์จูนเอ็นแล้วก็เข้ามาจะเพียวเฟรมหนึ่งไม่แตกเพียวเฟรมอีกรอบไหม จุกไว้ก่อนครับ GH จุกไว้ก่อนอีกทีครับไมโครโทนจัดการเคอร์เรมิกกี้ไปแล้วอิสเนียจัดการ GH ไปได้หมดส่วนด้านนี้ครับพื้นเนเธอร์ด็อกซินมาเรือหลังคุโรกี้จับรวบตึงมาแต่ทางฝั่งเออร์ซ่าเปิดเอ็นเรดได้ทันและวีฮาก็ไม่รอดหรอไม่รอดฮะ โดนด้านมิกกี้ฆ่าไปส่วนคุโรครับตัวเปิด ก่อนหน้านั้นนะโดนไล่ล่าแล้วครับไปสตันยัดอีกหนึ่งทีลดเกราะโบกเป็นข้อโบกยัดต่อรัวโบกมาแบบไม่หยุดคุโรตายฮะ วันนี้ก็วาร์ปลงมาครับผมแล้วลอตเอาไปทอจับล็อกไว้ พิษแปะลงต่อเนื่องมีม้วนหน้าครับผมตีต่อสตันไปครับพยายามจะถอยก็มีละเคิล แอโร่ผ่านไปไม่โดนครับโยกหลบ แล้วก็ตบถึงได้มิลเคิลตายฮะ มีไวเปอร์ตั้งต้นหนืดฮะ ตัวของเอิร์ธช็อคนี่ก็สโลว์อีกด้วย 40% ครับ ตันยัดลงต่อแล้วนี้ครับบทจะได้มิลเคิลตายฮะ หน่วยงานเก็บกวาดมาแล้วครับผม บีบพื้นที่ในป่าระเบิดป่าไม่ให้ฟาร์มฮะ ล็อกขาคุโรไว้แอโร่ผ่านไป ผ่านหน้าบ็อกซี่ครับผม มิงสตันมิงซันได้บ็อกซี่ฮะ อันตรายซะเหลือเกิน เลือดไปเอียวางหน้าโดของฝั่งนี่ครับ วอร์ดลงไว้แล้วทูลไลท์ดิสเบิลไป3ฮะเซฟเป็นบ็อกซี่ไว้ก่อน โหดบอก โดดมาซาสอนนี้ครับผมทางในนี้พอสมเชื่อมที่ทันลาเวทเยี่ยมมาเต็มๆครับ ขั้นแบ็กไลน์ไว้ครับทางด้านตัวของไทเตอร์ แต่ก็ไม่มีคนทำ damage ต่อนะพีทลงแปะด้านข้างไปไมโครโทรจัดการมิกกี้ไปแล้วโอ้ damage ลดอยู่นะ ด้านไมคอนโทรลพยายามจะถอยบทสกิลมา RP ไม่โดนใครครับคูโรฮะ ตาสอบหยอดลงแล้วดอกนี้ตีครับอัดเต็มที่นะผมปักหน้า ดูสุบเรื่องกันไปครับผมปักหน้ายืนจะโซ่ แล้วผมแต่ก็ไม่รอดดีครับทางด้านปักหน้าวีฮาตายฮะ เดี๋ยวไมค์คอนโทรลผมฟอร์เจนยังจับล็อกไว้ ยังไงจะถอยไปยังไงเจอเพียวเฟรมหยอดรัวๆ แล้วก็เรียบร้อยผมเพียวเฟรมเก็บไปได้ครับอินเสเนีย4-15ครับตอนนี้แตกพ่ายเลยหรือเปล่า ผ่านยัดลงไปครับผม จัดเต็มให้พิษแปะลงเรื่อยๆครับเดินไม่ออกหรือเปล่าเทเลไลท์ป่ามาทางด้านของป่ามิลเคิลตายผมนี่คือปักหน้าเติมเลือดแล้วเติมเลือดอีกนะ เติมไม่หวาดไม่ไหวกับช็อคเวฟหนึ่งเงินหาไป 6K ครับทีม Liquid ครับ แอโร่ยัดลงต่อไปโดนครับผมที่สลาด้าแต่มีล็อกขาไว้ต่อคุโรตายเจอมิกกี้ตบครับ double kill อยู่เลือดมาที่นั่นสลาด้าครับไมคอน มาต่อสับๆเนี่ยนะ อันหนักนี้ครับลาเวทเหยียบมาเต็มมีลาโก้ก็ไม่ไหวผมโดนเออร์ซ่าเอ็นเรดตบฮะ และนี่เทอร์ไลท์ปามาดิซิเบิลไปสองครับผม แล้วก็ม้วนมาตบเยอะต่อคุโรตายครับไล่ตามต่อครับฟอร์จูเอนครับดึงลงมา GH แล้วเปล่า GH ไม่รอดผม triple kill นั่นมิกกี้ครับและ killing spree ของนั่นบ็อกซี่ฮะ แตกสีผม นั่นปักหน้านี่ซุปโป่งด้านบนครับระเบิดคลิปไปหนึ่งทีแล้วก็ถอยฮะ damage เออร์ซ่านี่ทำไป 5,900 เกือบ 6,000 เลยฮะ เสียงมาตอนนี้ Liquid ครับใส่เต็ม ตี tower มีเลดเยอะกันต่อมิกกี้ฮะ ก็ครบ combo ของทางด้านทีมฝั่ง นิกมานี่ไม่ไหวจริงฮะตอนนี้ เจอทางด้านตัวของฝั่ง Liquid จัดหนักครับ เอเนอร์ tower mid lane tier 2ฮะย้อนกลับมามิกกี้แล้วก็บ็อกซี่นี่ได้ว่ามันยังไม่เยอะ burst ใช่ไหมเลยเอ้า แล้วโดน stun 2ครับผมใส่โคนไว้แล้วเคิร์สกาวแปะ BKB ถอยแล้วก็มิลเคิล จะ RP คุโรกิแล้วก็ RP ขู่แหละครับ RP ไปก็เท่านั้น โอ้โหไวเปอร์ครับผมพิษหนึ่งนะทะลุ BKB ครับไวเปอร์สไตล์แล้วเป็นมิกกี้ตบครับ โยกถอยออกครับไมค์คอนโทรลซันเปิดไฟใส่ได้ GS โดนล็อกขาแล้วหรือเปล่าโดดไปติดแบมเบอร์เมสครับผม แต่ยังอยู่ได้ครับ ตบเหลา tower ครับทางด้านโดของฝั่งนี้ ไวเปอร์ยิงช่วยไป tower tier 3จะแตกฮะตรงกลางครับของทางด้านทีมนิกมา Liquid ได้ tower tier 3ไปแล้วถอยกลับเล่นแบบใจเย็นฮะค่อยๆนวดครับตอนนี้ฮะต้อนรับยังไงบอกที บิงแปลเขาเปิดได้ก่อนครับผมเรียบร้อยหรือเปล่าเอ่ยไปหนึ่งครับคุโรฮะ ด้านนี้ครับไปยาวๆครับไมค์คอนโทรลบิงไม่ได้เจอกับเดนม้วนตียังมาต่อ monster kill double kill ของเดนมิกกี้ฮะ อาเวเหยียบไปเต็มจังหวะนี้ครับผมใส่ครับอ้าวคุโรกี้แตกพ่ายบอกแล้วมีเข้ายืนไม่ไหวเจอเรื่องของฝั่งมิกกี้ตบยับๆฮะ ยังไงต่อดีครับผมเล่นไมค์คอนโทรลก็ตายครับ triple kill ครับขอเล่นมิกกี้ฮะ ครับผม มีใครเพื่อกันไว้ฮะ วางเมมเบอร์เมสตรงนี้ครับตอบม้วนมาบอกเข้าไปตบยับยับเอ็นเรดฮะใส่เต็มจังหวะนี้กับเซนด้าโดของฝั่งวีฮาตายอีกแล้วฮะ มองจ้องครับผมบานแตกครับทางฝั่งทีมนิกมา ช็อกเวฟดึงไปม้วนมาตบย่อต่อไปอีกหนึ่งครับทางด้านคู่โร ยังไงดีครับชีวิตมันยากซะเหลือเกิน ราเวทก็ไม่มีครับ ดูลักษณะท่าทาง Liquid เข้าบทย้ำต่อครับนูริฟายตีใส่เข้าไปไมค์คอนโทรลเรียบร้อยฮะ นูริฟายเนี่ยมาแก้เขียวโดยเฉพาะนะ จีจีคอผมทางด้านทีมนิกมาครับพ่ายทางด้านทีม Liquid นะ โดน strike back ไปฮะ2 เกม 31-4 ครับ คนโกรธครับผม33 นาทีจบเกมครับ31 นาทีเอ้ย31 kill นะของทีม Liquid เล่น phase นี่ก็คือเละเทะหมดเนาะเพราะว่าเป็นเล่น Liquid เนี่ยเล่นต้นเกมได้ง่ายกว่านะฮะ สลาด้านี่แบบเดินไล่หวดตัวเบี้ยวนะฮะ ฝั่งสเวนนี่ต้องเข้าป่าก็ไม่ได้โดนระเบิดป่านะฮะ เพราะทีม Liquid เนี่ยฮีโร่มันแบบ ซ่าสลาด้าไวเปอร์ถมเข้าป่าด้วยมีดักวิโลคอย disable ด้วย ตัวล็อกขาตัวติดเฟียเนี่ย แถมยังทำ damage ได้ดีด้วยดาวิโล เป็น skill ไอเบสแลมนะฮะ ติสารพัดประโยชน์